รถคันนี้นะครับมีอุปกรณ์ค่อนข้างจะครบครันนะครับบังคับควบคุมรถนะครับป้องกันการหลับใน
หลับไปหนึ่งค่ะรถเราไม่รู้ว่าเงียบหรือว่านุ่มหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ
บรรยากาศข้างทางก็สวยงามนะครับ
แนะนำเมนูที่เป็น signature ของร้านนี้นะคะ
ถือว่ามาที่นี่ก็ครบทุกบรรยากาศครับ
ใช่พบกับรายการ
พบกับรายการ
น้องน้ำตาลพาชิม
น้องน้ำตาลพาชิมครับ
สวัสดีค่ะแนนค่ะ
สวัสดีครับเดียครับผม
ค่ะ
เราสองคนก็เป็นที่ปรึกษาการขายของโตโยต้าเพชรบุรีนี่นะครับ
เพชรบุรี ค่ะ
วันนี้เราจะไปที่ไหนครับน้องแนน
ก็วันนี้นะคะจะไปร้านของลูกค้านั่นเองนะคะ
โดยนี่เลยครับ Toyota Fortuner Legender คันนี้นะอ่า
Legender คันนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของคนขับของเรานะคะก็เดี๋ยวใช้หัวหน้าเราเลยแล้วกันเนาะเป็นในส่วนของพี่นกนะคะที่จะขับพาเราไปในวันนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวใช่
อ่านะครับผม อ่าเราไปกันเป็นทีม ไปไปกันเลยดีกว่านะ
ไปกันเลยดีกว่านะคะ
อ้าว
สวัสดีค่ะพี่นก
อ้าวสวัสดีพี่นก
สวัสดีครับ
โถยแล้วก็ตามหาอยู่นะคะว่าพี่นกอยู่ที่ไหน
โอ้อุตส่าห์แอบ
ขึ้นรถมาค่ะขึ้นรถมา
อ่า
วันนี้ก็จะให้พี่นกนะคะพาพวกเราแล้วก็ท่านผู้ชมไปชิมไปชิมนะคะ
ได้ได้ได้
ไป
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
อ่ะโอเคพอแล้วก็ไปเลยค่ะ
อ่า ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องอธิบายตัวรถก่อนนะครับรถอ่าคันนี้เป็น Fortuner Legender นะครับตัว สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับหรือที่เราเรียกว่า Sigma โฟร์ นะครับ รถคันนี้นะครับมีอุปกรณ์ค่อนข้างจะครบครันนะครับอย่างเช่น หนึ่ง Wireless Charger นะครับเราสามารถชาร์จแบตได้นะครับโดยที่เอาโทรศัพท์วางได้เลยนะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันนะครับบอกทัศนวิสัยในการขับขี่ในกรณีที่เราวิ่งช้านะครับออกตัววิ่งช้าเนี่ยจะเป็นกล้องรอบคัน ถ้าเป็น Dynamic Radar Cruise Control เนี่ยก็จะเพิ่มเพิ่มนะครับความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาในกรณีที่มีรถด้านหน้านะครับความเร็วน้อยกว่าเรานะครับเราก็
Okay.
Dynamic Radar จับการทำงานนะครับ
รถของเราก็ชะลอชะลอตามรถคันหน้านะครับลดความเร็วและก็เพิ่มความเร็วในกรณีที่รถคันหน้าเนี่ยหลบเราไปแล้วนะครับ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับเป็น Lane Departure Alert นะครับเป็นตัวนี้บังคับควบคุมรถนะครับโดยการหน่วงนะครับในกรณีที่เราขับ เอียงนอกออกนอกเลนนะครับป้องกันการหลับในนะครับ
Okay.
Paddle Shift นะครับเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากพวงมาลัยโดยที่ไม่ต้องละมือจากเกียร์นะครับมีบลูทูธมี Apple CarPlay มีครบเลยนะครับมีถุงลมนิรภัยเจ็ดตำแหน่งนะครับแล้วก็จะมีโหมดการขับขี่นะครับมี Eco Mode มี Normal แล้วก็มีโหมด Sport นะครับพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับอ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย go ก่อนอื่นเราต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับวันนี้น้ำมันเรายังไม่ได้เติมมานะครับ
ไปเลยค่ะ น้ำมันนี่แบบเอ่อ ต้องต้องต้องถามว่าประหยัดเท่าไหร่นะคะพี่นก
ครับ
ค่ะพี่นกคะตอนนี้อ่ะคือแนนอยากจะลองในส่วนของ Apple CarPlay เดี๋ยวพี่นกทำให้ดูนิดนึงเนาะ
ได้ ครับก็ง่ายๆก่อนอื่นเราก็แกะนะครับแกะตำแหน่งนี้ออกมาเสียบสายแล้วก็เปิด
อ๋อเสียบตรงนั้นได้เลย
นะครับ
มันจะขึ้นเป็น
อ่าขึ้นที่ Apple CarPlay ขึ้นได้เลยครับเข้าได้เลยก็ตำแหน่งได้เลยเราก็กดแอปไปก็ได้แอปที่เรามีอยู่
อ๋อ
ในโทรศัพท์นะครับ
ก็คือใช้ง่ายแล้วก็เปรียบเสมือนมีหน้าจอโทรศัพท์ที่หน้าจอรถของเราเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับอ่าแผนที่แล้วก็เปิดแผนที่จากตรงนี้ได้เลย
เราค้นหาเราจะไปไหนอย่างเงี้ยครับ
ตั้งใจฟังอ๋อหลับไปหนึ่งค่ะเพราะว่ารถเราไม่รู้ว่าเงียบหรือว่านุ่มหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ
รถเรากว้าง
รถเรากว้างค่ะเมื่อสักครู่นะคะก็กระซิบบอกพี่นกไปแล้วนะว่าร้านไหนอยู่ตรงไหนนะคะแต่ทีนี้ว่าในระหว่างทางเนี่ยก็
Okay.
ด้วยระบบเทคโนโลยีของเราเยอะนะเดี๋ยวแนนก็จะถามให้พี่นกอธิบาย
เราเดินทางมาจะถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับ
อ่าฮะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางไหนเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านซ้ายนะครับไป
เลี้ยวซ้ายนะคะไปทางหนองยาป้อง
ถนนเส้น หนองยาป้องนะครับ
อ่าฮะไปทางหนองยาป้องนะคะ
Okay.
เลยตรงนี้ไปมันจะเป็นเส้นทางตรงนะคะพี่นกแนนอยากลองในส่วนของเอ่อโหมดสปอร์ต
ได้ครับ
นะ
ลองดูอัตราเร่งนะครับดูนะครับตอนนี้โหมดสปอร์ตนะครับนี่ครับ
ค่ะโหมดสปอร์ต
หลังตึงๆติดเบาะกันเลยครับ
คือสมมุติว่าเราขับอยู่แปดสิบแล้วเรากดไปที่โหมดสปอร์ตอย่างเงี้ยคือความเร็วมันก็จะมาเอง
ใช่ครับในกรณีที่เราขับอยู่บนเส้นทางเนี่ยเราสามารถกดได้เลย นะครับจะเปลี่ยนเป็น Eco Mode Normal Mode หรือโหมดสปอร์ตเนี่ยเราสามารถกดได้เลยโดยไม่ต้องผ่อนคันเร่งหรือไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ก็ได้ดูทัศนวิสัยดูวิวนะครับนะครับ
พื้นที่กว้างไม่พอนะคะยังนุ่มอีกต่างหากนะคะ
บรรยากาศข้างทางก็สวยงามนะครับ
ใช
อ่าจะเต็มไปด้วยต้นตาล
่
ถนนชนบท
ใช่ค่ะ มาถึงตรงแยกไฟแดงแล้วนะคะตรงนี้
แถวๆนี้เขาเรียกอะไรครับ
ห้วยท่าช้าง
ห้วยท่าช้างค่ะ
ห้วยตาจ้าง
คนพื้นบ้าน
คนคนแถวไหนนะ
คนทางไหนคะ
คนที่นี่เลย
อ๋อคนที่นี่นะคะ เราก็จะทำการเลี้ยวขวานะเจอไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะครับ หิวกันยังครับทุกคน
ทุกคนนี่น่าจะมีคนละหนึ่งเมนูในใจกันแล้วนะคะ ไปแล้ว
นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงครับนี่ไงครับ
นี่ไงคะนี่ไงร้านนี้เลยร้านอาหารสบายสบายณห้วยท่าช้างนะคะ
ครับ
ถึงแล้วค่ะ
อ่าเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย ค่ะก็จากที่เรานะคะเดินทางมาใช่ไหมคะตอนนี้เราก็หิวกันแล้วแหละเนาะ
ใช่ครับได้เวลาทานกันแล้วนะฮะ
ก็ ใช่ก็จะมาแนะนำเมนูที่เป็น signature ของร้านนี้นะคะแบบว้าวมากนะคะ
อ่า หลักๆที่ว่าขึ้นชื่อนะฮะ
ค่ะขึ้นชื่อค่ะมาหน้า
อ่าไม่ใช่ขึ้นหน้า <laughs> อันนั้นสิวนะฮะ
อันนั้นสิวนะคะ
ก็จะเป็นปลาเมี่ยงนะครับแล้วก็อ่า
ปลาเมี่ยง สามชั้นแจ่วด้านค่ะ
สามชั้นเจ้าด้านอ่าถ้าแถบนี้เขาก็จะรู้จักดี
มาทีไรสั่งทุกทีค่ะ
ครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ประจำโต๊ะอาหารของพวกเราก็คือแกงป่าไก่บ้านนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นอาหารทั่วไปอาหารพื้นบ้านนะครับ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ ทั่วไปพื้นบ้าน
มีอันนี้ไหม ต้มต้มกระดูกหมูอ่ะ
อ๋อ อันนี้หัวหน้าชอบ
หิวหิวหิว
อันนี้หิวฮะลิ้นพัน
หิวหิวลิ้นพันกันแล้วค่ะ
นะครับคือว่ามาที่นี่ก็ครบทุกบรรยากาศครับอ่าน่า
อะไรอย่างนี้ ใช่ ร้านร่มรื่นร้านสบายๆสมชื่อนะคะ
ร่มรื่น ที่สำคัญฟรี Wi-Fi ด้วยนะฮะ
ชอบมากค่ะเพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าเน็ตว้าย
ชอบมากอันนี้นะฮะ
อย่างอื่นนะคะก็อร่อยอร่อยทุกอย่างเราก็จะสลับเมนูกันไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ ข้างๆข้างๆนี่ท้องร้องแล้วนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหิวไหมคะ
หิวหิว
หิวหิวหิวไหมคะ
หิวหิวอยู่ครับ
หิวหิวครับ
หิวนะคะหิวนะ
น้องก็เป็นคนขี้อายนะฮะ
อ๋อแล้วขอคุยอายค่ะเราอะคะ
อ่าและที่ เราก็อายบ้างนิดหน่อยอะไรประมาณนี้
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ
<laughs> นี่เราจะจะบอกว่า
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงค่ะเรื่องจริงค่ะ
ไอ้ และอยากจะบอกว่าที่สำคัญคือร้านนี้
ค่ะ
เจ้าของร้านเป็นลูกค้าโตโยต้าของเราด้วยนะฮะอ่า
ใช่ค่ะ ลูกค้าใครคะ
ลูกค้าของน้องแนน
อ๋อลูกค้าแนนเองค่ะ
เห็นมีข่าวว่าจะซื้อ
เดี๋ยวซื้อซ้ำซื้อซ้ำค่ะเป็นลูกค้า
วางแผนจะซื้อซ้ำอีกนะฮะ
ที โอ ที ซื้อซ้ำค่ะพอบอกว่าโอ๊ยส่ง
อ่า
เอฟ เอส ได้เงินเพิ่มสองหมื่น ว้าวลูกค้าจะไปออกใหม่อีกคันหนึ่งแล้วแล้วก็เลยต้องมาบ่อยนิดนึง
ว้าว ไม่ใช่ส่วนหนึ่งเขาติดใจในบริการของพวกเรา
เซลล์สวยค่ะไม่มีอะไรมากเซลล์สวย
อ่า กูว่าแล้วไม่น่าพูดเลย
<laughs> หิวแล้วอะค่ะไม่รู้ว่าที่สั่งไปจะมาได้หรือยัง
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ อาหารนะคะที่เราสั่งไปเมื่อกี้ห้าอย่างนะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะคะเริ่มจากจานไหนก่อนดีคะทุกคน
อ่านะ อันนี้เป็นเมี่ยงปลานะฮะเมี่ยงปลานี้ก็จะเป็นทำจากปลาทอดน่าจะเป็นปลาทับทิมทอดนะครับ
เมี่ยงปลาค่ะ ปลาทิม กินกับ นี่
ใบชะพู
ปลาชะพู
นะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำราดนะครับแล้วก็นี่คือ ก็จะเป็นสามชั้นทอดอันนี้จะเป็นแจ่วด้าน
อันนี้ จะด้านจะด้าน
นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็อันนี้
ที่เราบอกไว้แกงป่าไก่บ้าน
นี่นี่นี่แกงปลาไก่บ้านสับโป๊กโป๊กนี่อันนี้ไก่บ้านจริงๆนะคะ
ดูจากหนังแล้วก็รู้นะฮะ อันนี้อะไรครับหัวหน้า
อันนี้หัวหน้าหัวหน้า
ต้มต้มกระดูกหมู
จะดูหมูนะคะมาถึงต้องสั่งแบบนี้นะคะต้องทำอย่างนี้แล้วก็อันนี้ค่ะคู่กับพี่เดียเดี๋ยวให้พี่เดียแนะนำ
อ่านะครับ อันนี้เป็นทะเล
อะไรดีคะ
มันมันรู้สึกแปลกๆอันนี้เป็นทะเลผัดผงกะหรี่นะเออต้องกะหรี่ชัดๆเลย
อ่า ต้องเน้นนะคะต้องเน้นนะคะ
นะครับ
ค่ะก็ หิวกันหรือยังคะ
มาก
มาถ้ามา
ไม่น่าถามนะ
อ่ะตักข้าวค่ะ
อ่ะ
อ่ะลุยลุยลุยเดี๋ยวเรามากินเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ
ลุย
Okay.
ค่ะวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางร้านอาหารสบายๆนะคะห้วยท่าช้างของเรานะคะ ก็แนนก็อยู่กับพี่เก๋เนาะเป็นเจ้าของร้านนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เก๋เนาะที่ดูแลทางพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ ก็คืออาหารอร่อยทุกอย่างเลยเนาะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแนนจะให้พี่เก๋นะคะ แนะนำร้านแล้วก็ฝากร้านสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ ก็ร้านอาหารสบายๆนะคะ ก็อยู่ของตำบลห้วยท่าช้างนะคะ อาหารที่ร้านก็เป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ หลักๆก็เป็นที่ได้ชิมไปก็เป็น
ค่ะ อ่ะฮะ
ปลาเมี่ยงเนาะ
ปลาเมี่ยง
สามชั้นแจ่วด้าน เป็นไงคะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย
ค่ะ ถ้ายังไงถ้ามีโอกาสยังไงก็
ได้
ให้มาอีกครั้ง
ได้ค่ะพวกเรามา
ได้
มากันบ่อยค่ะ
ค่ะ เส้นทางก็มาจากอำเภอเมืองตัวเมืองเนาะ
ตัวเมือง
ก็จะมาถึงเอ่อห้วยท่าช้างตรงนี้ก็ให้มองไว้ที่ด้านขวามือเป็นป้อมตำรวจ แล้วตรงมาเลียบคลองชลประทาน
ค่ะ แยกไฟแดงเนาะ แยกไฟแดงแล้วเราก็เลี้ยวขวาเข้ามานะคะจะมีป้ายด้านนอกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เขียนเป็นร้านสบายๆนะคะ
ใช่
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้า
ใช่
Okay.
มา ก็จะเจอป้ายใหญ่นะคะวิ่งเข้ามาก็ถึงร้านเลยนะคะร้านร่มรื่นน่านั่งมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเบอร์ติดต่อก็เบอร์ร้าน ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หก สอง เจ็ด ค่ะ ถ้ายังไงถ้าจะมาก็สามารถโทรมาจองก่อนหรืออะไรได้ค่ะโทรมาได้
ได้ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอะค่ะ
ก็ตรงนี้แนนก็เรียนเชิญนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังชมอยู่เนาะ ถ้าหากว่ามาเส้นนี้หรือว่าเอ่อคิดไม่ออกว่าจะไปร้านไหนนะคะ อ่า ร้านสบายๆนะคะ แนนแนะนำร้านนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณเก๋มากๆ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ในส่วนของน้องน้ำตาลพาชิมนะคะ อี พี ที่หนึ่งนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ย น้องน้ำตาลพาชิมจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมกันที่ไหน ไปชิมกันที่ไหนนะคะ ก็ต้องติดตามนะคะ ในส่วนของ Toyota เพชรบุรีของเรานะคะ แล้วก็ฝากทีมงานของ Toyota เพชรบุรีทีมสี่ไปขายไว้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อดีคะพี่นก
วันนี้ก็อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วเนอะ
อิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้ว
ต้องไปทำงาน เอาต่อ
อ๋อต้องไปทำงานนะคะ อิ่มแล้วต้องไปทำงาน ทุกคนพร้อมไปทำงานไหมคะ
พร้อมพร้อม
ออกพื้นที่ ออกพื้นที่ต่อนะคะ ก็ไปดูแลลูกค้าในส่วนของพื้นที่เขาย้อยต่อไปนะคะ แล้วก็ติดตามไปที่ อี พี ที่สองนะคะ วันนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ